วันนี้จะมาทำอีกครั้ง ก็จะมาเล่น Murder Master Murder หรือเปล่าเนี่ย มันอ่านว่าอะไรผมไม่รู้นะ ผมขอเรียกว่า Murder Mystery แล้วกันนะ มันเหมือนคล้ายกัน มันเหมือนคล้าย ถ้าใครถามว่าคล้ายตรงไหนก็ขอ <coughs> คล้ายตรงการเล่นเนี่ย ก็คือการดาบแต่เหรียญไม่เหมือน การเล่นไม่เหมือน แต่พวกดาบก็ไม่เหมือน แต่เป็น ดาบอันแรกที่พวกเราไม่มี skin นะฮะ ดาบนี้ต้อง ถ้าใครอยากมีลำโพงอ่ะต้องใช้ Robux เอา ผมไม่มี <laughs> อยากรู้เอา Robux ยังไง ตาตาตีตาตาตาตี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  หายใจไม่ออก มาว้าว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  เอ้ยเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงใครวะเฮ้ยชื่อเหมือนเรานี่หว่าเฮ้ยใครตั้งชื่อมาเล่า หรือเป็นของเราวะ ไม่รู้เราก็มีเราก็ตั้งชื่ออย่างงี้นี่ หรือเป็นของเราวะ เออของเรานี่หว่า ตาตาติตาตาตาติ ยากแน่ สัตว์เลี้ยงเราเอง เอาจะกดทำไมวะ เฮ้ย ออนแบนเอา นี่มันสลับง่ายเกินไปเปล่า จบง่ายมากคราวนี้เปิดเพลงก่อน เปิดอะไรหาดูแล้วกันนะ <coughs> ดูอะไรดี เอา อะไรวะ เอาตกเมฟเอา อะไรวะ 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 และนี่คือ เปิดเพลงฟังเนี่ย ดูคลิปตัวเองดีไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาFinal Fucking Day หรือเปล่าวะอันเนี้ย อันนี้ นี่มันไม่ใช่ Final Fucking Day เนี่ย ปั๊มปั๊มนำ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  นำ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 เอาเพลงเฟดดี้แล้วกันนะ เอาเป็นเพลงเฟดดี้เพลงไหนดี เพลงเนี้ย
ทำไมเทพไทยถึงเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ใช้ง่ายครับ
เพราะรสดีไม่เฝื่อนค่ะ
แถมมีรสให้เลือกเยอะ
แม่
ใช่ มีรสดั้งเดิม spearmint mixed fruit
งข่าวมาเลย
และก็นี่รสเกลือด้วยนะ ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่ใช่ คนละเพลง อันนี้เพลงของฮาโลวีน นี่ไง เพลงคล้ายกันแต่ตัวเราไม่เหมือน ตัวไม่เหมือนนะแต่ผมชอบ ตอน ทำคลิปอะเพลงก็ใช่อยู่นะเพลงมันเหมือนกันอยู่ แต่กล่องดนตรีเนี่ยไม่เหมือน เพราะมันมีกล่องดนตรีด้วย เมื่อไหร่จะจับฆาตกรได้วะ ใครรู้ภาษานี้ก็ บอกผมนะ ทำได้แล้วว่าฮาโลวีนอย่างเดียว โอ้ย ฆาตกรไม่ทำงานเลยเหรอ แล้วคนนี้คนไทยเลยเหรอ ทำไมไอ้นี่คนไทยงั้นเหรอ คนไทยหรือเปล่า มันมีหมวกเป็นคนไทยอะ ภาคฮาวมาด้วย อยากรู้ว่าภาค5ก็มาด้วย อยู่ เฮ้ยตัวนี้ไม่ชอบ ตัวนี้ไม่ชอบ ไหนๆก็มา มีคนบอกว่าโน ใครวะ ใครคือโน เกมเริ่มแล้ว โอเค ข้ามหัวก่อน ข้าม เพลงนี้ได้อยู่ แค่เอาสัตว์เลี้ยงออก ไม่นุบ ใครวะพิมพ์ว่านุบไอ้นุบไอ้เบคอนเนี่ยมันบอก มันนุบตรงไหนวะ เกมไม่มี Robux ทุกคนไม่มี Robux ยกเว้นต้องคนเติมนะ นั่นแหละกูก็ไม่มี Robux นบ เบื่อกันพิมพ์ว่า noob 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 ลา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  ลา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  โอ้ยเฮ้ย ไม่ โอ้ย ตกใจหมด งั้นดูพี่
Hi-Q One Plus Super Gold ใหม่ B2FL ผสานซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะพร้อม DHA
เฮฟวี่กับโซเจอร์ถ้าใครยังไม่รู้ก็ไปติดตาม
เตรียมพื้นฐานร่างกายให้แข็ง
คนที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
เฮฟวี่กับโซเจอร์ได้นะ
กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ฟังดูเอา ผมติดตามเฮฟวี่กับโซเจอร์มานานแล้ว ผมอยากเจอมานาน
อืมงำยำยำยำ
โอ้ยแฮบเว้ย
โอ้สวัสดีนะเจอ
โอ้ยสวัสดีเจ้าแฮปปี้อ้วนเป็นไงบ้างแฮปปี้โครงการใหม่ของเรา
โครงการอะไรงั้นหรือ
โครงการปลูกบ้านบ้านรักธรรมชาติ
โอ้บ้านไม้สมบูรณ์แบบ
เฮ้ยเรามาเปิดโครงการใหม่เฮฟวี่คือโครงการบ้านรักธรรมชาติเฮฟวี่รู้เปล่ามีคนร่วมโครงการนี้มีคนคนแรกเฮฟวี่คือคนนี้
โอ้ว้าว นั่นเดี๋ยวคุณนะลูกค้าหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เฮฟวี่เคยเป็นลูกค้าเธอรักธรรมชาติ เราทำหารายได้ใหม่กับการสร้างโครงการ หาระดมทุนสร้างบ้านรักธรรมชาติ <laughs> ด้วยวัสดุที่เราสร้างบ้านหลังนี้มันต้องรักธรรมชาติเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเฮฟวี่
ต้นไม้นี่ไม่มีใบไม้นี่นะ
ถ้าเรายังไม่ได้ปลูกก็เราเพิ่งเริ่มไงจุดเริ่มต้นของโครงการโง่ๆของเรา
กันต้องหลังแรก
โอ้เฮฟวี่ก่อนเราจะไปปลูกต้นไม้อะไรเพิ่ม อย่าลืมใส่แว่นออฟตัดเฮฟวี่
โอ้ยแฝงว่าแสบตาเหลือเกิน
แว่นกรองแสงกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอไม่ให้คุณนั้นแสบตาจนตาระเบิดออกมา
สวัสดีคุณมาก
สามารถไปสั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Facebook ของออฟตัดเลยนะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิป และถ้าน้องๆอยากได้ส่วนลด พี่มีให้เอาไปเลย อย่าลืมบอกเขาว่ามาจากช่อง Owen Kingdom นะครับ นี่โค้ดโอเว่นบอกเขาไป เขาจะลดราคาให้เป็นราคา 100 บาท
โอ้ย100 บาทเชียวนะ
ลดราคาให้ 100 บาทเลยนะน้องๆ อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยของดีมันต้องมี
ไปละ
ไอ้เพื่อนๆไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
เสียงเออาเออาอะไรกันข้างนอกเฮ้ย
ไอ้สองตัวนั้นแหละมันมาสร้างบ้านทับพื้นที่ของพวกเรา เอาลงมาอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยพวกแกเป็นใครเนี่ย ไอ้พวกเราไม่ยอมพวกเราไม่ยอมเนี่ย กูไม่ยอม
เออเธอนายสร้างบ้านทับที่เขาเหรอ
อะไร สร้างทับอะไรของพวกแกจะดูโฉนดที่ดินแม่ฉันขออนุญาตมาแล้วนะ เนี่ยไอ้พวกเราไม่ยอมพวกเรามีเยอะกว่า ออกไปอย่างนี้ไม่งั้นพวกเราจะใช้ความรุนแรงกับพวกแกสองตัวแน่
โอ้ยทำไงดีอะโซเจอร์
กูไม่ออก เฮ้ยอะไรวะ ยิงมัน โอ้ย
โอ้ยมันเอ็มมันเมมบอท
ยิงมันตายเงี้ยวรีบรื้อบ้านมันเร็ว เฮฟวี่นายจะปล่อยให้ไอ้พวกปลานี่ไอ้พวกแก๊งอันธพาลมันมาทำลายโครงการรักธรรมชาติของเราไม่ได้นะ
เออ แค่นี้พอละ ขอคลิปนี้ก็พอแล้วนะ
ทำไมแกนิ่งอะเอาแกตายแล้วนี่นะ
โอ้ย
ก่อนอื่นขอเต้น
เอาแกยังไม่ตายนี่เอ้ยหยุดมันเร็วมันมาเร็ว
ก่อนอื่นขอเต้นก่อนนะ เต้นหายเครียด
ยิงมันเลยเพื่อนๆมันทำลายร่างกายเราก่อนเราต้องป้องกันตัวเอง
แค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
อะไรเหรอ
ฉันมีผู้ร่วมโครงการอยู่
Subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
ใครล่ะนั่น
โอ้โหมาเจอผู้ร่วมโครงการของฉันเนี่ย
เมื่อกี้ลืมพูดนะ
เฮ้ยเขาเป็นใครอ่ะ
เขามีนามว่ามอนเตนเขาเป็น
เท่านี้ พอแล้วครับ